ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ โอเค สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง Maditth นะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับบันทึกการใช้ AI วันที่ 8 นะครับ ก็ใน part ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ฝึก AI นะครับ ให้เลียนแบบเสียงของผมนะครับ โดยใช้เจ้าไฟล์ voice นะครับผม ตัวนี้นะครับ AI clone AI voice cloning นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเลือกเป็น professional clone นะครับผม สำหรับวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ ก็จริงๆวันนี้ตอนแรกนะครับ ผมคุยกับเจ้า ChatGPT นะครับ ว่าเนี่ยจะทำคลิป AI นะครับ ร้องเพลง cover ลง YouTube เนี่ยทำได้ไหม ก็ ChatGPT บอกว่าทำได้ แต่ว่าก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ว่าอาจจะโดนลบคลิปติดลิขสิทธิ์หรือว่าโดนแบน ก็อาจจะช่องบินนะครับ ทีนี้เนี่ยอะไรบ้างที่ทำได้ตามนโยบายนะครับ ก็คือทำ AI เลียนแบบเสียงได้อยู่นะ ถ้าเป็นแนว parody แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเลือกเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีการบอกอยู่นะว่าวิธีไหนเสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอาเสียงนักร้องหรือศิลปินดังๆมาเลยอ่ะ มีโอกาสมากนะครับ ที่จะโดน อาจจะโดนตั้งแต่เจ้าของเสียงเลยนะครับ การเอา backing track มาใช้ก็เป็นไปได้ว่าจะโดนตรวจนะครับ ก็แนะนำนะครับว่า backing track เนี่ยควรจะแต่งเองนะครับ ไม่ควรเอาของ original ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นศิลปินบางคนเนี่ยที่เขาแบบว่าแรงมากๆนะครับ ที่เขามีการขอให้ลบคลิปหรืออะไรเงี้ยบน YouTube เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมจะใช้เสียงของผมเองเนี่ยแหละร้องเพลงจากเกมLike a Dragon Yakuza Pirate นะครับ เรียกว่าอะไรนะ Pirate Yakuza ต้องงี้นะ ซึ่งอันเนี้ยก็เขาบอกว่าอย่างเงี้ยความเสี่ยงน้อย ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงของผมเองนะครับ ก็แนะนำเนี่ยใช้เสียงของผมเอง โอกาสโดนน้อยละ แล้วก็ถ้ารูปหน้าปกอะไรเงี้ยเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ description ว่าเป็น fan made อะไรเงี้ยครับ ก็จะดีขึ้น แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่อง backing track เหมือนกันว่าไม่ควรเอามาตรงๆ ถ้าเกิดใช้ backing track ของเขาโดยตรงอ่ะ น่าจะโดนทันทีนะครับ ทีเนี้ยก็แนะนำเหมือนให้เอา backing track เนี่ยเป็นไฟล์ MIDI นะครับ ไปแปลงแล้วก็ใส่ YouTube description ไปหน่อยว่าเนี่ยเป็น fan made ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแนะนำด้วยว่าเพลงที่เขามักจะเอามาใช้ก็อย่างพวกบากามิไตนะครับ หรือว่า Machine Gun Kiss ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กลายว่าผมอ่ะก็ลองไปทำดูนะครับ ผมเอาเพลงเนี่ย24 Hour Cinderella ของเกม Yakuza นะครับ มาใช้โดยเอาเข้าไอ้เจ้าเนี่ยครับ Moist AI นะครับ มันแยกเสียงออกมา มีเสียงร้องนะครับ เสียงกลอง เสียงเบส เครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ แล้วก็เสียง metronome นะครับ ผมก็เอามาใช้เจ้านี่นะครับ AI Voice Changer นะครับ เลือกเป็นเสียงของผมเองเนี่ยแหละที่ train AI มานะครับ แล้วก็อัปโหลด ไฟล์เสียงร้องไปนะครับ แล้วก็ให้มัน gen ออกมาเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังคร่าวๆนะครับ
素直に入らにゃうととけやろけというらみつたらるさきみにあうからつの。
ประมาณนี้ ก็จากตรงนี้ แต่ปัญหาคือ backing track เนี่ย ผมยังใช้ตัว original ของเขามา ถึงผมจะเอามาใส่ไอ้ Moist AI แล้วก็ตามนะครับ ผมก็เลยถามว่า เฮ้ย ถ้า backing track อ่ะ ผมเอาของ original มาเลยอ่ะ แล้วเงี้ยผมควรแก้ไขยังไง เจ้า GPT ก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ย ก็เอาไปใส่แอปอื่นนะครับ คือ ตั้งต้นน่ะมันบอกว่าให้ไปหา MIDI มาก่อนนะครับ แล้วเอาไปใส่แอปอื่นเพื่อ remix นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ให้ลองเอาไปใส่ไอตัว Moist AI เนี่ยแหละ แล้วมา remix นะครับ ทีเนี้ยมันก็ถามว่าเพลงอะไรล่ะ ผมก็บอกไปว่า24 Hour Cinderella นะครับ ซึ่ง เนี่ยก็มันบอกว่าน่าจะโดนแน่ๆนะครับ เพราะว่าเพลงนี้ดัง แล้วรองลงมาก็คืออาจจะไม่สามารถสร้างรายได้นะครับ ถ้าโดนแบบเบาๆนะครับ ถัดมานะครับ เนี่ยมันก็แนะนำให้ลองไปหา ตัว backing track นะครับ จากใน YouTube นะ หรือไม่ก็หาในเว็บ MuseScore นะครับ แต่ผมไปดูแล้ว MuseScore เนี่ยมันต้องเสียเงินซื้อนะครับ แล้วก็ ไม่เจอ free use ใน YouTube นะครับ ผมก็เลยเนี่ยแหละใส่เจ้า Moist AI ออกมา พอใส่ Moist AI เนี่ย อันเนี้ยผมก็บอกก่อนนะว่าเนี่ยมันเอาจาก MuseScore ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็มีปรึกษาอยู่หลายทีจนถามว่าแล้ว Moist AI ทำออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอได้จากตัว Moist AI มานะครับ ผมก็คุยกับ ChatGPT นะ เจ้านี้ก็บอกว่ามัน remix ให้ผมได้นะ ผมก็เลยเอาไฟล์เสียงให้มันไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า remix ออกมา work ไม่ work นะครับ ให้ลอง remix ดู ทีนี้ผมก็เอาเสียงร้องผมอะ ที่โหลดมาจากไฟล์ voice เนี่ย ตัวเนี้ย ให้ไปด้วยนะครับ มันก็เอาไปรวมมาเป็นไฟล์เพลงมาให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็คือมันมีไฟล์เสียงเบสนะครับ แล้วก็เสียงร้องของผม ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เอ้ย งั้นเอาเสียงกลองด้วยเลยอะใส่ไปเลย ไหนๆมันก็รีมิกเบสมาให้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ย ก็เหมือนเจ้า GPT บอกว่าสามารถทำคลิปวิดีโอนะที่มันมีซับ ไอ้นี่ให้ด้วยได้นะ แบบว่าซับเนื้อร้องอะไรเงี้ย ผมก็โอเคได้ งั้นเดี๋ยวผมเอาซับเนื้อร้องด้วยแล้วกัน ทีเนี้ยผมก็เอาไอ้ตัวเนื้อร้องอะครับ ให้มันไป แล้วผมก็บอกว่า เอ้ยเนี่ย งั้นในวิดีโออะเอาเป็นรูปแบบไอ้นี่ละกัน เป็นเหมือนไอ้ตัวโปรไฟล์ผมอะเป็นพ่อมด แล้วก็แต่งตัวตามนี้เลยนะครับ ตามไอ้เจ้ามาจิม่านะครับ ที่มันร้องเพลงเนี้ย ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ถามว่าเอาเสร็จแล้วเหรอ มันก็บอกว่าจริงๆยังไม่เสร็จ มันได้แค่รูปเฉยๆ แต่ว่าวิดีโอทำอยู่ แล้วก็ติดปัญหาเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันทำไปแล้วเนี่ย มันบอกว่ามันติดไลบรารีบางตัวมันเรียกไม่ได้ หรือไม่ก็บางครั้งระบบมันรีเซ็ตนะครับเนี่ย คือคุยหลายรอบมากว่า เออ จะทำเลยนะ ทำไหมอะไรเงี้ย ทำแล้วรีเซ็ตนะ เนี่ย ผมตอบอยู่หลายรอบมากนะครับ แล้ว มีครั้งหนึ่งมันบอกว่าไฟล์มันหายด้วย ผมต้องอัพให้ใหม่หมดเลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเล่นกับแม่นางทั้ง 5 ก่อนนะครับ สวัสดีครับ